และโครงการที่เราจะนำมานำเสนอในวันนี้นะคะ นั่นก็คือ Fashnonfast หรือย่อมาจาก Fashion Non Fast Fashion ค่ะ โดยหลักการและเหตุผลที่พวกเรานำมาเป็นจุดเริ่มต้นของการจัดทำโครงการนี้ขึ้น นั่นก็คือ ปัญหาขยะจากเสื้อผ้าที่ถูกทิ้ง ทำให้มีปริมาณขยะบนโลกเป็นจำนวนมาก รวมไปถึงปัญหาการขาดความมั่นใจในภาพลักษณ์ภายนอกของตัวเองด้วยค่ะ และวัตถุประสงค์ของพวกเรานะคะ นั่นก็คือ การสร้างความเข้าใจและลดปัญหาขยะจากเสื้อผ้าที่ถูกทิ้งหลังจากการใส่เพียงไม่กี่ครั้ง หรือที่เรียกกันว่า fast fashion ค่ะ สอง ทำให้ผู้คนเข้าใจถึงปัญหาของการใช้แรงงานภายใต้อุตสาหกรรมการผลิตเสื้อผ้า และ สาม คือการสร้างความมั่นใจในเรื่องของรูปร่าง หน้าตา และการแต่งตัวให้กับผู้คนทั่วไปค่ะ และเพราะโครงการของพวกเราถูกจัดทำขึ้นด้วยวัตถุประสงค์ที่เกี่ยวกับทั้งสภาพแวดล้อม และความมั่นใจ กลุ่มเป้าหมายของพวกเราจึงเป็นบุคคลที่ใช้ชีวิตอยู่ในสังคมโดยทั่วไปบนโลกใบนี้เลยค่ะ และสามารถติดตามคอนเทนต์ของพวกเรานะคะได้ที่ Instagram Twitter และเพจ Facebook ที่ Fashnonfast ระยะเวลาในการดำเนินโครงการเริ่มต้นในช่วงเดือนกันยายนค่ะ และหากมีโอกาสก็จะทำต่อไปเรื่อยๆ เพื่อพัฒนาและแก้ปัญหาต่อไปในอนาคตค่ะ วิธีการดำเนินโครงการ เนื่องจากเป็นแผนงานที่สมาชิกกลุ่มผู้นำเสนอโครงการได้มีคิดภาพไว้คร่าวๆมานานแล้ว จึงมีการอธิบายให้กลุ่มผู้จัดทำถึงสิ่งที่ต้องการให้เกิดขึ้นเพื่อให้เข้าใจโดยทั่วถึงกัน รวมถึงได้มีการประชุมเพื่อแบ่งหน้าที่ ขั้นต่อมาสำหรับการดำเนินโครงการ หลังจากที่มีการซื้ออุปกรณ์และทำตามหน้าที่ต่างๆที่ได้จัดสรรไว้เสร็จเรียบร้อยแล้ว มีการจัดสร้างสตูดิโอเล็กๆสำหรับการถ่ายภาพ และสร้างช่องทางออนไลน์ ถ่ายภาพและปรับแต่งภาพตามที่วางแผนเอาไว้ และอัปโหลดลงช่องทางออนไลน์ต่างๆ โดยอาจมีการโปรโมทเพื่อให้เป็นที่รู้จักกันอย่างแพร่หลายมากขึ้น ผลของการประเมินโครงการ จุดเด่นของโครงการนี้คือการต่อยอดได้ในหลายๆหัวข้อ เนื่องจากผู้จัดทำมีจุดประสงค์หลักในเรื่องของการลดขยะที่มาในรูปแบบของเสื้อผ้า เพื่อลดปริมาณขยะให้แก่โลก แต่ในขณะเดียวกันก็ยังมีจุดประสงค์รองลงมา เพื่อสนับสนุนความมั่นใจให้แก่ผู้อื่น ในเรื่องของการแต่งตัวรวมถึงเรื่องของรูปร่างอีกด้วย ข้อควรปรับปรุง เนื่องจากเป็นโครงการที่มีกระบวนการค่อนข้างซับซ้อนและหลายขั้นตอน และมีอุปกรณ์ที่จำเป็นต้องซื้อและติดตั้ง เพื่อสำหรับการใช้ทำโครงการในระยะยาว รวมถึงต้องขอความร่วมมือจากผู้เข้าร่วมท่านอื่นๆ จึงทำให้ไม่สามารถเริ่มปฏิบัติโครงการได้รวดเร็วและทันที ผลการดำเนินโครงการ ในเชิงปริมาณ หากผู้เข้าร่วมโครงการมีปริมาณเพิ่มขึ้น ก็แสดงให้เห็นถึงความแพร่หลายของแนวคิดและจุดประสงค์ของโครงการมากขึ้นด้วย เชิงคุณภาพ ผู้เข้าร่วมโครงการมีความเข้าใจในวัตถุประสงค์ของโครงการ เช่น เห็นความสำคัญของการลดปริมาณขยะจากเสื้อผ้า การใช้เสื้อผ้าให้คุ้มค่า ลดมาตรฐานความสวยงามทางภาพลักษณ์ที่จะส่งผลให้มีสิทธิพิเศษสำหรับผู้ที่มีหน้าตาเป็นมาตรฐานความงามของสังคม การสะท้อนความคิด เนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในปัจจุบัน ทำให้การดำเนินงานเป็นไปได้อย่างยากลำบากมากขึ้น ไม่สามารถประชุมงานกันได้โดยตรง ไม่สามารถลงพื้นที่หรือรวมตัวกันได้มากนัก ต้องมีการประชุมงานทางออนไลน์ และค่อยๆดำเนินงานไปทีละขั้นตอน จึงทำให้จำเป็นที่จะต้องมีความสามัคคีกันมากขึ้น เพื่อให้ทำงานได้อย่างมีระบบตามไปด้วย ขอบคุณทุกๆท่านที่รับชมและรับฟัง หวังเป็นอย่างยิ่งว่าโครงการของพวกเราจะช่วยพัฒนาสังคมได้อย่างดียิ่งขึ้นค่ะ ขอบคุณค่ะ